เมื่อวานนะคะที่เก่งหลงเพราะว่าเก่งไม่ได้ search ใน map ว่าที่ทำการอุทยานนะคะ เพราะว่าเก่งถามเจ้าหน้าที่เขาว่าทำไมเวลาเรา search อุทยานแห่งชาติเนี่ย มันขึ้นหลายที่มากเลย แล้วก็มันพาไปผิดที่สองรอบเนาะ เอ่อเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเวลาเรา search หาอุทยานแห่งชาติเนี่ยเราควรที่จะ search คำว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ของอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าเวลาเรา search ที่ทำการเนี่ยเราจะไปได้ตรงจุดมากกว่ามันจะไม่หลง เพราะว่า จี พี เอส เนี่ยบางทีอะมันพาไปท้ายอุทยานเลยซึ่งมันติดกับ ที่ดินของคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะเรียกว่าอุทยานแห่งชาติเหมือนกันมันจะพาไปมั่วนะคะ อันนี้เก่งเพิ่งรู้นะคะ ก็คือแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ จะได้ไม่หลงไม่เสียเวลาเหมือนเก่งนะคะ เมื่อวานเก่งเสียเวลาไปสองชั่วโมงนะคะไปกลับไปกลับนะคะสอง
In five hundred meters,
ที่
turn right.
ตอนแรกอะเกือบถอดใจแล้ว แต่ยังดีที่ว่าไปทันพระอาทิตย์ขึ้นอ่าไปทันพระอาทิตย์ตกนะคะ สวยงามมากนะคะ ก็ถือว่าคุ้ม ก็ถือว่าคุ้มนะคะที่ได้มานะคะ ไม่ได้ไม่ได้เสียดายเวลาเลย
อะไรเหรอ ข้างบนนี่เปิด
แล้วไอ้น้ำแข็งมีไหม
อืม
ของเรามีน้ำแข็งไหม
มาแกะมาตอนนี้หน่อย
ไหน ไหนตรงไหน มีอะไรอ่ะ อืม
เจ๊ก็ด้วย
เรียกเลย เออ
มีดู
เอาไปมั่งไหมเนี่ยตอนกลับเนี่ยพี่ทักเขาให้ไก่เอาไปมั่งไหม
ต้องส่งไปรษณีย์ไปแล้ว February
February วันไหน
หืม
February วันไหน February วันไหน
ไปขึ้นไปแล้วลงมา
Third
ขึ้นไป
What year is this?
Two five อุ้ยมีเดือนนี้คืออะไรสองห้าหกหกใช่ไหม
ใช่ อ๋อ อืม นะคะไฟมาแล้ว
มีบ้านยายมีบ้านยาย
นี่ ถึงแล้วนะคะที่โรงแรมเดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินก่อน อืมอืมหมวย
Why is it so big?
นี่เปิดดิเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้อืม
หมวยหมวย
หมวย โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ ย
ครับ
หมวยเข้าไปแล้ว
โอ้โอ้
ค่อยเข้า
เขิน
แล้วค่ะ
แล้วใครเปิดแอร์เขาบอก
โอ้หนาวมาก
อันนี้ห้องหมวย
ใช่เย็น
ห้อง
ใช่ไหม
เจี๊ยบ
สวยมากนะครับถ้าดูห้องนี้นะครับ
ค่ะ
หมวย อันนี้เป็นแก้วหมวยใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่ โอ้โห
แล้วเธอใครเนี่ย
ห้องไหนอ่ะ
มาอยู่ห้องเดียวกันหมดเธอไม่ต้องตีกันให้เสียงดังนะ
อ๋อ อยู่โซนเดียวกันหมดเลยเนี่ยเหรอ
เออ
ไหนของฉันสองเตียง
แค่นี้ละมั้ง หรือแกชื่ออะไร
สองนาทีนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ enjoy นะครับ
ห้องนี้มั้ง
ว้าว อันนี้สวยอ่ะ
มันมีชั้นกับแดดดี
ไม่ใช่
อ๋อ หนูรู้แล้ว อันเนี้ย
อันนี้มันมีจะนอนคนเดียวเหรอ
อ๋อ
มันกัดเองมาดูห้องน้ำน้าเกณฑ์น้าเกณฑ์หันหน้า
อืม โอ้โหสวยจังเลย ไป ไปสิ
น้องน่ารักค่ะ
อืม
ไว้ทำแบบนี้ เห็นไหม
เออ เพิ่งมาถึง ไปดึง
You can eat it. Ow.
ออกไปเจอแป๊บเดียว
นั่งเล่นก่อนมันร้อน เออ มันนี่บางทีมันน้ำมันก็คันก็มี ใส่ถุงไว้ที่เนี่ย มา อยู่บนหัวเจ๊เลย เอาทรายมาทำไมเนี่ยเห็น
แป๊บนึง
นี่อะไรอ่ะ เออจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
มันเป็นยาอ้าวมองถ่ายยัง
ชุบ
กูว่าไม่หาเหม็น
แล้วให้หนูมัน
เออแป๊บแป๊บ
อืม
ของหนูเล็กๆลูก
แล้วมือหนูอ่ะ
หมวยออกไป
โอ้ยเอาไปมาทางนี้ลูกมายืนตรงนี้เดี๋ยวย่าปัดยุงให้แล้วนะ
ไม่ชอบมัน
อ่ะพอ
เหลืออีกเท่านี้เนี่ยหลังคา
ตอนนี้เก่งลองเติมน้ำมันเต็มถังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็จะดูกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ เอ่อ เติมน้ำมันเพิ่มอีกนะคะ เก่งขับ จากหัวหินไปภูเก็ต แล้วก็ภูเก็ตหัวหิน เก่งมีขับเที่ยวเล่นในภูเก็ตด้วยนะคะ ป่าเก่งใช้น้ำมันไปประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ อันเนี้ยเก่งลอง จอดแล้วก็เติมน้ำมันเพิ่มนะคะ ส่วนที่ มันหายไปนะคะ ก็คือวัดแล้วเนี่ย
แค่นั้นแหละ
รถเก่งหนัก หนึ่ง ตันกว่านะคะ หนึ่ง ลิตรเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ
จ้า
สิบเอ็ด กิโลนะคะ ซึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ Suzuki โฉมใหม่ตัวนี้จะเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ นะคะ ก็ ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นะคะ ก็ยังพอไหวอยู่นะคะ สำหรับการไปเที่ยวนะคะ ขากลับเก่งโดนฝนไล่ตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็มาถึงหัวหินแล้วนะคะ โดยสวัสดิภาพขอบคุณมากค่ะ